โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่channel บางวาครับสวัสดีครับเหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ใน VR Chat ครับซึ่งผมเข้าไปที่ ห้องห้องหนึ่งนะเป็นห้องของคนไทยนี่แหละเข้าไปก็เจอแบบ หูกำลังเดือดๆกันอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับผมว่ามันเดือดยังไงนะ ไปดูกันเลยครับ คนไทยบนนี้
<coughs> Oh my gosh.
Hello my friend.
Hola. Hola. Oh.
อะไรกันบล็อก
ฉันไม่เห็นใครชื่อแมงกุจี้เลยวะ
Anyone here speak English?
Yes, I can.
เฮ้ยลงใจเย็นลง
Yeah, you guys.
พูดอะไรกันอ่ะไม่ได้ยินอะไรเลย
Who are you? You alien guy.
Hey alien, shut the fuck up.
เอเลี่ยนเขาเรียกอะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนยังอยู่อีกเหรอ ผมบอกไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นตัว
อะไรอะฝรั่งยี่เนาะไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรอะฮะ
Shut the fuck up เนี่ย
ไม่ใช่อะไรกับคนขาว
แบบนั่งฟังไปเลยอ่ะ
Shut the fuck up.
ไอ้เหี้ยมึงอะ
Yes, please.
โอ้โหแรง
Why you fucking stupid, man?
Yeah.
กูไม่ได้โง่ไอ้ควาย
คุณแบมคุณแบมเนี่ย
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
ควรจะฟังครับดาดี้อะดาดี้นะ
Yeah, stupid guys.
Yeah.
เจ้าปิดพ่อมึงไงไอ้เหี้ย ไม่เท่
Surabia nigga. Briat, shut up, Briat.
อย่าพูดละยาลำคาญเดี๋ยวเสียไม่ชอบ แล้วก็อะไร
เก่าเจ้ง
พูดจริงพูดดีดีเยี่ยมการ
ไม่คุณหวังเจ้า
พูดจาอีนาโม
เฮ้ยกองปราบปรามก็มาว่ะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ
โบโบ why you โบโบ พูดจาอีนาโม
จ้าเหี้ย ภาษาบ้านเกิดพูดกันควาย
Because you stupid.
แหวโอ้โหไอ้สัส
หางอย่างจ๋า
โง่ตั้งแต่หน้ายันเสียงไอ้เหี้ย
ปากไปมึงปากไปไอ้เหี้ยที่ปากไว้แจกกีแตกข่าวได้ไหม
อะไรบ่นที่อะไรกูถามจริงไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรสมองไม่เต็มหมอเกิดมาสมองไม่มีหรือไงหรือออกจากแม่มาทำถุงยางมาเกิดแล้วกูอยากรู้ไอ้เหี้ย
เดือดเกิน
เข้าใจแหละว่าเด็กแม่งไอ้เหี้ยสมมาคารวะไม่มีไอ้เหี้ย คือแบบเถียงไม่ได้ดูนะดูนะเถียงไม่ได้คุยอะไรคุยอะไรอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เถียงได้เว้ยได้ เถียงเปิดน้ำตาย
โหพูดไม่ได้เปลืองน้ำลาย แต่มึงก็ยังเถียงอยู่ตอนนั้น
ควาย
ใจเย็นครับใจเย็น
ถ้ามึงควายนี่แบบโอ้โห โง่ยิ่งกว่าโง่มึงอะไอ้เหี้ย
Suka ita ka